ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งหลักหมื่นได้มาปุ๊บรีวิวปั๊บโอ้
สี่ แกะไม่ได้ไม่ต้องแกะแล้วค่ะพอแล้วพี่
มันมันแน่นมากครับผม สวยงามจริงเนี่ย
เอ็ม จี Home Charger โอ้พี่ตั้มหาใจเย็น
อ่า การเข้าเกียร์ก็เก๋ๆเนี่ยมารับประกันตัวรถนะครับ สี่ ปี รับประกันแบตแปด ปี ว้าวว้าวว้าวคนของรถวันนี้อยู่กับรถไฟฟ้า
เอ็ม จี อี พี Plus นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คำว่า อี พี Plus มันได้ Plus มาอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ป่ะ roof rail หลังคามาให้ ระบบกรองอากาศพี
ครับผม
เอ็ม สองจุดห้าแล้วก็ได้ในเรื่องของแผ่นปิดใต้ท้องรถด้วย
ครับผม
เป็นใช่ไหม
เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ค่ะ
ออกตัวมาคือ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน
โอ้โห
บาท วิ่งหลักหมื่น
แล้วสมรรถนะดีนะคะ ราคาประหยัดคุ้มค่าน่าใช้เป็นทรง station wagon อย่างนี้นะคะ station wagon แบบสีขาวเขาเรียก Arctic White ค่ะพี่กระจังหน้าแบบสีดำ
ครับผม ครับ
piano black นะคะ ตัดสลับกับเส้นสายโครเมียม แล้วก็ตรงสัญลักษณ์โลโก้ เอ็ม จี ตรงนั้นค่ะพี่ตั้มขา
นี่ครับผม
กดเปิดขึ้นมาจะเป็นช่องให้ชาร์จไฟได้นะคะโอ้เบาๆค่ะพี่ค่ะ
แน่ เป็นไง สำหรับที่ชาร์จนะครับ
ชาร์จได้สองหัวนะคะ ไฟหน้าก็จะได้เป็นแบบ projector lens แล้วด้วยพี่ตั้มขาผสมกับ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ Light Guiding ให้แบบครบครันเลยพี่ราคาเบาๆ
ครับ เอฟซีถามมาบอกว่าพี่ที่โชว์รูมเราไม่มีรถไฟฟ้าเหรอ
อืม อ่ะ
วันนี้เรามาเลยครับ
ใช่
รถไฟฟ้าเราได้มาปุ๊บเรารีวิวปั๊บเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกัน
เอฟซี เนาะ พี่ยังไม่ได้บอกประกัน มัน
อ่ะอ่ะโอเคลืม
เหลือเยอะอันเนี้ยเด็ดๆเลย
เขามีประกันยังเหลืออีกยาวๆนะต้องบอกว้าวว้าวว้าวนะครับผม
อืม โอ้โหจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ
นะฮะประกันเนี่ยสี่ปีของตัวรถตัวรถสี่ปี
ตัวรถค่ะ warranty สี่ปีให้เลย
ถึงไมล์เนี่ยวิ่งถึงแสนหนึ่งแสนสอง
แสนสอง นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งและ
นะ ส่วนแบตเตอรี่รับประกันแปดปี
แปดปีหรือ
ไมล์ถึงหนึ่งแสนแปดหมื่น
แสนแปดหมื่นกิโลนั่นเองนะตอนนี้เราลดไปแค่สองปีนะรถตอนนี้ปียี่สิบสี่ใช่ไหมอันนี้ปียี่สิบสองรีบมาจับจองค่ะ
อ่า ครับผม ครับผม
ราคาคือสุดว้าว แล้วผ่อนถูกจากไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะพี่
อ่า
มาค่ะ
ได้เต็มด้วยครับผม
โอเค พี่ตั้มเปิดกระโปรงหน้ากันเลยดีไหมคะ
มาสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะ
ค่ะ
ใสๆแบบนี้ครับเนี่ยดูครับไม่มีขยับอะไรเลยนะเดิมๆเลยครับผมเรามองอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นหรอกว่าคือเครื่องอยู่ตรงไหนวันนี้เดี๋ยวเราเปิดเลย
ก็เขาไม่มีเครื่องยนต์สันดาปนะคะแต่เขาจะมีเรื่องของ
มา อ่า อ่ายกเลยยกเลย
พี่ตั้มขาเขาจะมีในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ
อ่า
ที่ทำงานร่วมกันกับแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะพี่ตั้มแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่ๆอยู่ใต้ท้องรถนะคะ
ครับ
อึดทนประหยัดแล้วก็เสถียรเขานิยมใช้กันเป็นแบบโมดูลด้วยนะ ซึ่งสามารถถอดซ่อมเป็นแบบจุดๆได้เออไม่คือว่าไม่เสียทั้งอัน
อ่าครับผม
แต่ที่สำคัญคือมันมีรับประกันไงตั้งแปดปีสำหรับแบตเตอรี่นะ
อ่า ครับผม
top speed เนี่ยคือหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อืม ครับ
แล้วเวลาชาร์จไฟเต็มนะ วิ่งได้ถึงสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรไปเลยค่ะโอเคด้านนู้นเลยค่ะ
ชุดด้านข้างนะครับมาพร้อมแม็กสิบหกนะครับผม
ค่ะ ขอบสิบหกล้อลอย
นะยางปีสองพันยี่สิบสอง นะครับ
ใช่ค่ะ
สีเดิมๆใสๆแบบนี้เลยครับ
โอ้โห
บางๆอย่างนี้เลย
ด้านบนอย่างที่บอกไปว่ามันจะได้ roof rail
เพิ่มแหลกข้างบน
อ่า roof rail เอาไว้ใส่
อ่า
rack นะคะ เวลาเดินทางมา
ครับผม
วางจักรยาน วางสัมภาระ วางเรือแคนู ล็อกได้หมดเลย
โอเค
อ่ารับน้ำหนักได้ถึงเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมค่ะพี่
มาด้านข้างเนี่ยนี่ความเดิมนะใสๆเลยจับปุ๊บนี่แบบไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ต้องแกะก็ได้พี่ค่ะ ถ้ามันแกะไม่ได้ไม่ต้องแกะแล้วค่ะพอแล้วพี่
โอ้ มันมันแน่นมากครับผมมันแน่นมากเพราะไม่เคยการแกะเลยเห็นไหม
โอ้โหไม่ต้องโชว์จริงๆ อ่ะต่อ
ดูด้านในครับด้านในก็ไม่แคบนะ
ไม่แคบหรอกค่ะพี่อ่าไซส์กำลังดีพี่ค่ะ
อ่า ข้างในก็โอเค โอเค
เป็นรถที่ว่านั่งในครอบครัวได้เนาะรับส่งลูกได้ประหยัดอะชาร์จไฟบ้านเดี๋ยวนี้มันก็เอ่อค่าไฟไม่เท่าไหร่นะคะท้ายรถจะได้เป็น
ครับ มา
แอล อี ดี นะเทคโนโลยีแล้วตรงนี้ค่ะเป็น Light Guiding แบบเป็นแสงเงาแสงแบบนี้เลยนะคะไม่ได้ใช้
สวยงามมากด้วยนะครับผม
อ่าสวยค่ะมีเซ็นเซอร์ให้พร้อมด้วยกล้องมองหลังนะคะเวลาถอยจอดด้านบนเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เช่นกันค่ะมีสปอยเลอร์ให้ในตัวแบบ built-in มาแล้วนะคะง่าย
ท้ายเหมือนเดิมครับใสๆแบบนี้นะครับผมนี่ไม่มีขยับเลยสวยงามจริงเนี่ยมัน
ค่ะพี่
บางๆสี
อ่า
บางๆมาก
ห้องสัมภาระตรงนี้จะเก็บได้นะคะจะจุของได้ประมาณสี่ร้อยกว่าลิตรนะคะแล้วถ้าพับเบาะเก็บเข้าไปเนี่ยรวมแล้วเป็น
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าลิตรเลยมีม่านบังสายตาสำหรับปิดบังสัมภาระได้อีกนะคะ
อ่าด้านหลังก็จะเป็นตัวที่อ่า
ป่ายางฉุกเฉินนะคะ
เวลาการชาร์จเราก็ไปเสียบด้านหน้ารถนะนี่จะเป็นปลั๊กอย่างนี้เสียบกับไป
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์นะคะ เอ็ม จี Home Charger ตัวนี้ราคา
อ่า
สี่หมื่น กว่าบาทเลยนะคะแถมมาให้
อ่าครับผม
กับรถคันนี้ไปเลยนะคะ
มันต้องแถมอยู่แล้วครับไม่แถมมันก็ชาร์จไม่ได้นะครับ
ไม่แถมต้องไปซื้อแยกเองไงเขาต้องให้ไงคะพี่
นะ นี่ครับ
อ่าอุปกรณ์อยู่ครบ
ประวัติเดิมนะครับเข้าศูนย์ตลอดเลยคันนี้นะทุกหมื่นโลเข้าศูนย์ตลอดผมไม่ต้องแกะเยอะครับรถมันใหม่จัดจริงๆนะเพราะสีมันสีมันเดิมทั้งคันแผ่นเพจเราก็ต้องดูด้านนี้นะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวไปลองขับรถไฟฟ้ากันว่าจะขับสนุกขนาดไหน
ค่ะ ไป ค่ะ
ตอนนี้ตั้มก็ขึ้นมาอยู่กับน้อง เอ็ม จี นะครับผม อีพี
นี่ต้องเรียกน้องเลยนะคะเพราะเป็นน้องใหม่
นะน้องเอ็มจี น้องใหม่เลย
ของวงการนะคะอย่างที่นิ้งแจ้งไปตอนแรกอะค่ะว่าพลัสก็จะให้รูปเหล็กราวหลังคามาแล้วก็จะมีระบบกรองอากาศ
E นะ
พี เอ็มสองจุดห้า
ครับ
มาให้นะคะแล้วก็จะมีแผ่นปิดนะคะใต้ท้องรถนะคะด้านหน้าให้อารมณ์การขับขี่พี่ตั้มขับรถไฟฟ้าที่พี่ตั้มลองขับแล้วเป็นอย่างไร
ก็สนุกดีนะ
มันมันเหยียบแล้วเป็นไงตอนเริ่มต้น
เออมันก็ปู๊ดเนี่ยแค่เหยียบก็ปู๊ดเหมือนกัน
อ่าก็อัตราเร่งอ่ะศูนย์ถึงร้อยเนี่ย
นะ อัตราเร่ง
แปดจุดแปด วินะคะ
นี่อัตราการเร่งก็โอเคนะเนี่ย
โอ้โห ว้ายพี่ตั้มหาใจเย็น
เราวิ่งหลักหมื่นเองอ่ะโอ้โห
ค่ะนะคะ ใช่ค่ะ ก็สมมติว่าเป็นคุณแม่
ประหยัดไปตั้งเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านทำงานก็ตามเนาะเอาไว้รับส่งลูกเอาไว้ขับขี่ไปเดินทางไปไหนก็ได้นะ
อืม การเข้าเกียร์ก็เก๋ๆเนี่ยหมุนแค่นี้เองอ่ะ
ใช่ระบบเกียร์ของเขาจะเป็นแบบระบบหมุนนะคะมองดีๆ
หมุนซ้ายหมุนขวาเอง
ปุ่มตรงกลางก็จะเป็นแบบปุ่ม park นะคะตัวควบคุมแอร์อยู่ตรงกลางคอนโซลนี้ค่ะไม่ได้เอาขึ้นมาที่ด้านบนใช้งานง่ายนะพี่ตั้มปุ่มทุกปุ่มนี่คือสะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะที่สำคัญตรงนี้จะมีเรื่องของโหมดการขับขี่ด้วยค่ะพี่ตั้ม Eco ประหยัดไฟ save ไฟกันไว้ Normal Mode และถ้าเกิดกดสปอร์ตก็จะเหยียบได้เร็วกว่านี้อีกค่ะจอ touch screen นะคะขนาดแปด
ครับ
นิ้วรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ Android Auto ยังเป็นระบบแบบเสียบสาย ยู เอส บี อยู่นะคะ Follow Me Home มีให้ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีให้หมดนะคะการ Cruise Control อยู่หลังพวงมาลัย
ครับ ครับ มัลติฟังก์ชันสองฝั่ง
คำสั่งเสียงได้ด้วยถ้าเปิดคอนโซลกลางขึ้นมาจะมีช่องให้เสียบชาร์จไฟนะคะก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น
ครับโอ้
ยู เอส บี นะคะช่องจ่ายไฟ
ครับ
สิบสอง โวลต์ให้เหมือนเดิมนะคะวางแก้วได้สองช่องตรงนี้นะคะเบรกมือไฟฟ้านะคะ Auto Vehicle Hold นะหรือว่า Auto Hold นั่นเองเนาะ
ครับตอนนั้นก็โอเคนะเต็มดี
นั่ง นั่งสบายเหมือนกันนะบอลนั่งเนี่ยโหเป็นแบบแบบหนังเลยนะพี่ตั้มแล้วนิ่มเนี่ยความรู้สึกนิ่มสัมผัสรู้สึกว่าไม่กระด้าง
ครับ อืม
นั่งดีเลยนะคะทรงคล้ายๆ bucket นิดหน่อยนะคะโอบรัดตัว
ปุ่มสตาร์ทอะไรปกติครับผม
อ่าปุ่มสตาร์ท
ตั้มดูแล้วนะครับ เอ็ม จี Plus
อี พี Plus ด้วยปีสองพันยี่สิบสองคันนี้
อ่า ปีสองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับผมตั้มบอกแล้วมันน่าใช้คือมันว้าวว้าวว้าวมันรับประกันตัวรถนะครับสี่ปีถึง
อืม
หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล
ยังอยู่ในรับประกันนะคะ
ครับ ยังอยู่ในรับประกันอยู่นะครับและที่สำคัญรับประกันแบตแปดปีหรือหนึ่งแสนแปดหมื่น
อือหือแสนแปด กิโล
อ่ากิโลนะครับผมครับ
แสนแปดหมื่นกิโล ราคาที่พี่ตั้มจะให้ในวันนี้คือ
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะคะผ่อนประมาณไม่ถึงหมื่นบาท
ครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าจัดไม่ได้นะครับลูกค้านะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับสามารถนำบัตรประชาชนมาเช็คสิทธิ์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะผ่อนบัตรเครดิตผ่อนบัตรวีซ่าหรือผ่อนบ้านผ่อนรถมาเช็คสิทธิ์ได้เลยถ้าได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านได้เลยอย่าลืมนะครับถ้ามีสลิปเอาสลิปมาแลกน้ำมันด้วยแต่คันนี้ไม่รู้คันนี้ไม่มีน้ำมันจะแลกอะไรดีนะ
ใช่ อืม ค่ะ ไม่รู้จะแลกอะไรเดี๋ยวเอาโปรโมชั่นอื่นไปนะคะ
นะเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูโปรโมชั่นให้
ก็ฝากติดตามนะคะ คนค้นรถเราไว้ได้นะคะ
ครับผม
ทุกช่องทาง วิสารออโต้คาร์นะคะ สาขาบางบัวทอง search ได้เลยทุกช่องทางนะคะโทรติดต่อเข้ามาได้ที่
ครับผม
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะหรือโทรหาพี่ตั้ม
ครับหรือโทรหาตั้มอยากทดลองขับโทรหาตั้มได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่
นี่
นะครับวันนี้รายการคนค้นรถ
ใช่ค่ะ
ตั้มและนิ้งไปก่อนครับ